สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City เริ่มต้นกันที่โรเจอร์กล่าวถึงการจัดการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดท่ามกลางการเชื่อมโยงใหม่ๆก่อนหน้านี้นะครับเบรนแดน โรเจอร์ปฏิเสธการรับงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดท่ามกลางข่าวลือที่เกี่ยวว่าเขาจะต้องทำงานแทนโซชาระหว่างที่มีข่าวลือว่าโซชานั้นยังคงคุมทีมอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่พ่ายต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองศูนย์ แล้วก็แพ้สี่ครั้งในศึกของ Premier League สำหรับฤดูกาลนี้ที่ผ่านมานะครับการคุมทีมของเขานั้นค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพและก็เขายังได้รับเงินจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์นะครับในการโอนในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่เขาก็ยังถูกโจมตีหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายแพ้ต่อ liverpool ห้าประตูต่อศูนย์และก่อนหน้านี้นะครับจะสามารถเอาชนะสเปอร์ได้อย่างไรก็ตามครับหากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายแพ้ครั้งหนึ่งเขาอาจจะต้องโบกมือลาโอลด์แทรฟฟอร์ดโรเจอร์นายใหญ่ของเลสเตอร์เองนะครับก็ตกเป็นหนึ่งในชื่อที่ถูกเชื่อมโยงกับการเข้าทำงานแทนโซชาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาเขาได้ลาออกจากงานเมื่อถูกเชื่อมโยงกับ liverpool และเขาก็ได้กลายเป็นผู้จัดการทีมของ liverpool ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบห้า นอกจากนี้นะครับเขายังได้รับการเสนอชื่อให้เป็นคนที่มาแทนหลุยส์ฟาลเกาครับแต่เขายืนยันว่าเขายังคงมุ่งมั่นที่ทำงานให้กับเลสเตอร์และพัฒนาสโมสรฟุตบอลต่อไปแม้เจ้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะสนับสนุนโซชาแต่เขาเองก็มีการเปลี่ยนใจหากผลลัพธ์ไม่ดีขึ้นครับเนื่องจากเขาเองต้องเผชิญหน้ากับรายการการแข่งขันที่ยากลำบากอย่างต่อเนื่องหลังพักเบรกทีมชาติที่ผ่านมาโดยมีบียาเรอัลเชลซีแล้วก็อาร์เซนอลนะครับที่เป็นหนึ่งในห้าคู่แข่งซึ่งโซชาตอบว่าพวกเขาอาจพลิกฤดูกาลได้ในเกมที่พวกเขาพบกับสเปอร์และก็อตาลันตาเขาได้มีการปรับแผนใหม่ซึ่งก็ได้ผลดีนะครับแต่พวกเขาเองก็เริ่มเกมรุกบุกมากกว่านี้หลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับฟอร์มการเล่นของพวกเขาเนี่ยน่าผิดหวังมากๆเนื่องจากพวกเขากำลังเริ่มต้นที่สดใสแต่ก็ต้องถอยมาครั้งใหญ่เหมือนกันครับ สำหรับข่าวต่อมาครับสื่อคาดว่าเลสเตอร์นั้นจะต้องขายสองดาวรุ่งให้กับแมนยูครับมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยังคงให้ความสนใจสองนักเตะดาวรุ่งของเลสเตอร์รวมถึงผู้จัดการทีมพวกเขาในฤดูกาลหน้าคาดว่าแมนยูเองนะครับกำลังวางแผนที่จะคว้าตัวของซักลาซุนซูยูริเตลมองและก็โรเจอร์เองเนี่ยเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลของพวกเขาการย้ายออกมีความเป็นไปได้อย่างมากนะครับดังนั้นเลสเตอร์นะครับจะต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วนเพื่อหาผู้เล่นคนใหม่เข้ามาแทนพวกเขาซักลาซุนซูนักเตะชาวตุรกีรายนี้เข้ามาแทนที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ในช่วงที่โคลสปูเอลนะครับเป็นผู้จัดการทีมซุนซูเป็นผู้เล่นที่มีความแข็งแกร่งและมีความรวดเร็วเขาใช้เวลาสองฤดูกาลเพื่อขึ้นเป็นหนึ่งในกองหลังที่มีความสม่ำเสมอที่สุดในลีกอย่างไรก็ตามครับกรณีที่จอห์นนี่แวนและก็เวดดี้ฟูฟาน่าไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้ซุนซูก็ไม่สามารถเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กได้อย่างสมบูรณ์แบบแม้ว่าเขาจะมีประสบการณ์ในฤดูกาลนี้เขาก็มีความสำคัญต่อเลสเตอร์และก็ลงเล่นทุกนัดในลีกเขามักจะเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กหากเปรียบเทียบกับยันนิกเวเตอร์การครับแล้วก็ดานิเอลมาตีแล้วก็จอห์นนี่แวนนะครับเวเตอร์การนั้นอ่อนแอกว่าแต่เขาก็มีความเสี่ยงน้อยกว่าซุนซูนะครับดังนั้นเลสเตอร์เองจำเป็นจะต้องมีเซนเตอร์แบ็กคนใหม่และก็ผู้เล่นที่เลสเตอร์กำลังจับตาดูอยู่ณตอนนี้นะครับคือเจมส์ทาคอฟสกี้สเตฟานเดอไฟส์แล้วก็คริสริชาร์ดหากซุนซูนะครับย้ายออกซึ่งคาดว่าเลสเตอร์นั้นจะขายเขาไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์ครับ ยูริเตลมองครับเขาถูกเชื่อมโยงกับทุกสโมสรใหญ่ๆนะครับในยุโรปนักเตะทีมชาติเบลเยียมรายนี้นะครับเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดของยุโรปเขาเข้าร่วมในทุกเกมลีกนะครับแล้วก็แมตช์สำคัญซึ่งจะเห็นคุณสมบัติของเขาในการครองบอลและการจ่ายบอลแบบไม่มองและการเก็บบอลของเขาถือเป็นผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบมากและข่าวการย้ายออกจากเลสเตอร์ครั้งนี้ไม่ใช่ข่าวใหม่สำหรับเขาดังนั้นการขายยูริเตลมองจึงเป็นโอกาสที่เป็นไปได้มากที่สุดอย่างไรก็ตามครับการย้ายออกเขานั้นมันขึ้นอยู่กับผลการแข่งขันและความก้าวหน้าของการแข่งขันหากเลสเตอร์นั้นสามารถคว้าแชมป์หรือว่านัดชิงยูฟ่ายูโรปาลีกได้นั่นอาจจะเพียงพอที่อาจจะโน้มน้าวเขาอยู่ต่อได้หากเลสเตอร์ทำไม่สำเร็จนะครับเขาอาจจะต้องโบกมือลาเลสเตอร์ฤดูกาลหน้าซึ่งค่าธรรมเนียมของเขาไม่ต่ำกว่า ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านปอนด์หรือเริ่มต้นที่ แปดสิบ ล้านปอนด์ครับ เบรนแดน โรเจอร์ผู้จัดการทีมของเลสเตอร์นะครับเขาพาเลสเตอร์เนี่ยเข้าสู่อันดับที่ห้าแม้ว่าพวกเขานะครับไม่สามารถจบสี่อันดับแรกได้แผนของโรเจอร์คือการกดดันและการครองบอลเขาต้องการให้ทีมเนี่ยครองบอลและบุกไปก่อนเพื่อยิงประตูสำหรับการแข่งขันนัดล่าสุดนะครับโรเจอร์ไม่สามารถใช้แผนนี้ได้เลยเนื่องจากผู้เล่นที่มีความสามารถกับแผนนี้ไม่สามารถลงเล่นได้ดังนั้นแผนของการเล่นของเขานะครับทำให้เขาได้รับความนิยมชมชอบรวมถึงผลงานของเขาที่เลสเตอร์ดังนั้นเขาจึงไม่น่าจะมีปัญหากับสโมสรนอกจากข้อเสนอของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีการเปลี่ยนใจเขาเพื่อให้เขาเนี่ยย้ายออกจากเลสเตอร์ครับจากข่าวการย้ายทีมของเลสเตอร์คาดว่ายูริเตลมองมีความเป็นไปได้มากที่สุดที่จะย้ายออกจากเลสเตอร์ในขณะที่ซักลาซินซูเนี่ยไม่น่าจะย้ายออกหากยูริเตลมองออกจากเลสเตอร์และโรเจอร์เองนะครับเขาก็ได้รับอนุญาตให้ออกจากสโมสรครับแต่ต้องแลกกับเงินมหาศาล ข่าวต่อมาครับเบนเรนโรเจอร์เองนะครับเป็นผู้จัดการทีมเลสเตอร์ขยับขึ้นเป็นตัวเต็งเฮดโค้ชคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจโรเจอร์ครับอยู่แล้วก่อนหน้านี้หากตัดสินใจปลดโซชาออกจากตำแหน่งเฮดโค้ชในช่วงเวลาระหว่างฤดูกาลนี้แต่อุปสรรคสำคัญคือการเจรจาเพื่อดึงตัวจากเลสเตอร์ซิตี้อย่างไรก็ตามครับจากการรายงานของ Daily Star นะครับสื่อของอังกฤษระบุว่าโอกาสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพราะโรเจอร์เองมีเงื่อนไขค่าสัญญาอยู่ที่สัญญาปัจจุบันกับเลสเตอร์หากเป็นสโมสรที่เล่นในลีกทาบทามเข้ามาด้วยผลนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจึงมีแผนการรองรับหากมีการไล่โซชาออกจากตำแหน่งเมื่อไหร่ก็พร้อมที่จะเจรจาค่าสัญญาของโรเจอร์ให้กับทางเลสเตอร์ได้ทันทีก่อนหน้านี้โรเจอร์เคยยืนยันความปรารถนาอย่างแรงกล้าว่าจะคุมเลสเตอร์ต่อไปโดยไม่สนใจสโมสรที่ใหญ่กว่าแต่ดูเหมือนการคุมทีมจิ้งจอกสีน้ำเงินเวลานี้เริ่มตื้อๆแล้วจึงยากที่จะปฏิเสธโอกาสทองหากได้รับข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ข่าวต่อมาครับการย้ายซบ liverpool ของยูริเตลมองทำไมจึงกลายเป็นเรื่องที่สมบูรณ์แบบสำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์และก็ซาดิโอมาเน่ liverpool กลายเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบหากยูริเตลมองกองกลางดาวรุ่งของเลสเตอร์เซ็นสัญญากับพวกเขาแล้วก็ liverpool ครับตกเป็นข่าวคราวกับการย้ายทีมของกองกลางชาวเบลเยียมรายนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วโดยรายงานล่าสุดนะครับระบุว่าทั้ง liverpool และก็บาเยิร์นมิวนิกต่างก็สนใจที่จะคว้านักเตะรายนี้ซึ่งโนเอลวีแลนด์ครับอดีตกองหน้าของลีดและก็โคเวนทรีกล่าวไว้ว่าตีละมองนะครับจะเข้ามาแทนจอร์จินิโอไวนาดุมครับได้อย่างสมบูรณ์แบบที่แอนฟิลด์เนื่องจากเทคนิคและก็ทักษะที่เขามีในขณะนี้เขากำลังเจรจาเรื่องสัญญาของเขาที่กำลังจะสิ้นสุดลงไปในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ และเขากำลังเข้าสู่ช่วงสำคัญในฐานะนักฟุตบอล ถ้าหากเขาย้ายมาที่ liverpool เขาจะมาแทนจอร์จินิโอ ไวนาโดมทันที และเขาเองก็สามารถเติมเต็มการป้องกันและการทำประตู การเล่นเชื่อมโยง และก็อีกอื่นๆมากมายครับ ดังนั้นน่าจะเป็นผลดีสำหรับโมฮาเหม็ดซาลาห์และก็ซาดิโอมาเน่ครับ ข่าวต่อมาครับลุ้นแคปเปอร์สไมเคิลเก็บคลีนชีทเก็บทุกนัดในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก ทีมโคนมผ่านเข้าไปเล่นรอบฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ได้เป็นทีมที่สามนะครับด้วยผลชนะมาแล้ว แปด นัดรวดนะครับการการันตีเป็นแชมป์กลุ่ม F ต่อจากกาตาร์เจ้าภาพ และก็เยอรมนีแชมป์กลุ่ม J ครับด้านผลงานส่วนตัวของแคปเปอร์สไมเคิลพาทีมคว้าชัยชนะในรอบคัดเลือกแบบเก็บคลีนชีทได้ แปด นัดรวดครับผ่านมาไปเล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นสมัยที่สองของตัวเองหลังพาทีมโคนมเข้าถึงรอบสู่ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ที่ประเทศรัสเซีย แล้วก็ล่าสุดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็พาทีมชาติเดนมาร์กนะครับในฐานะเจ้าภาพร่วมฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศสามารถพลิกความคาดหมายแน่นอนว่าการพบกับหมู่เกาะเฟโรสครับในค่ำคืนนี้มีโอกาสสูงที่ทำให้เดนมาร์กนั้นคว้าชัยชนะติดกันเป็นนัดที่เก้าและก็ตัวของแคปเปอร์สไมเคิลเองนะครับก็ยังลุ้นยึดสถิติการทำคลีนชีทให้กับทีมชาติไปอีกนัดที่เก้าในรอบคัดเลือกเช่นเดียวกันครับส่วนโปรแกรมบุกไปเยือนสกอตแลนด์นะครับทีมรองจ่าฝูงในวันที่ สิบห้าพฤศจิกายนนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆของทีมโคนมอย่างแน่นอนครับต้องลุ้นกันนะครับว่าแคปเปอร์สไมเคิลนะจะพาทีมเนี่ยเก็บชัยชนะได้ สิบ นัดรวดและทำคลีนชีทได้ทั้ง สิบ นัดเลยหรือไม่ครับทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ